วันนี้เราจะอู้งานหยุดทำงานทุกอย่างเลย เพราะวันนี้ปูจะตั้งซุ้มส้มตำกลางสตูจริงเหรอคุณโปรดิวเซอร์หลักเรานอนตรงนี้เหรอเดี๋ยววันนี้น้องๆนะไม่ต้องทำเลยตอนนี้ชิลไปก่อนเลยเชื่อพี่เชื่อพี่ <laughs> นาใช่ไหมทุกคนดูนะดูนะดูนะเออ
กินกินอย่างอร่อยนะครับกินอย่างอร่อยนะครับ
ฮอนฮอน
ไม่ทำงานทำการเลยเหรอ
นั่นกูว่าแล้วทำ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 อยู่ และวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ CEO เราไม่อยู่
ทำอะไรครับไอ้
นั่น
ถ่ายคลิปไงครับกูถือกล้องงี้กูล้างจานมั้งเวทป้า โอ้ แล้ววันนี้ CEO เราไม่อยู่ทั้งทีมเลยยูทูบเบอร์ไม่อยู่ทุกคนเลย
เอาแล้วพี่คือใคร
เอากูเป็นแม่บ้าน
แต่พี่ช่อง YouTube นี่ เออ
เป็นแค่ YouTube ย่อยๆไงเป็นแค่ YouTube ย่อยๆใช่ไหมใช่ไหมฟุกฟุกอยู่ข้างใคร
บอกว่าจะถ่ายกี่โมงนะ
ใช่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  อ่ะเพิ่งฟื้นโอ้เพิ่งตื่นไงเมื่อคืนกลับดึกทำงานหนัก
โอ้โหหนักจัด
ทำบัญชียาวเลย
อ่าอ่าในฐานะที่ไม่มีใครอยู่แล้ววันนี้เราจะพาน้องๆทุกคนทำในสิ่งที่ทุกคนมีอยู่ในใจวันนี้เราจะอู้งาน
จริงไหม
แม่งทุกคนเงียบ
อู้งาน เขาทำงานกันจนจะติดหมดแล้ว
เอา
ติดหมดแล้ว
โอ
ไม่ทุกคนนะเขาเสร็จงานเขาทำงานกันเราทำอะไรอ่ะ
้
แล้วมาจะมางูอู้งานอยู่คนเดียว ไม่เกี่ยวนะครับพี่โอผมไม่เกี่ยวนะ
ก็ อะไรนะ
ผมไม่เกี่ยวนะผมทำงานนะนี่
เอ้ยโอเคไม่เป็นไรถือว่ามาผิดเวลาตอนแรกว่าจะมาชวนน้องๆอู้งานตั้งแต่เช้าแต่ว่าปูเพิ่งตื่น
คุณแต่เพิ่งตื่นเขาทำงานกันตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่เป็นไรวันนี้เราจะหยุดทำงานทุกอย่างเลยเพราะวันนี้ปูจะตั้งซุ้มส้มตำกลางสตู
จริงเหรอ
จริงเป็นแบบส้มตำบุฟเฟ่
อ่า
มีไก่ทอดมีลูกชิ้นทอดมีผักแก้ม
มีปลาส้มไหม
ปลาส้มซื้อไม่ทันตื่น
แซลมอนน่ะ
โอ้โห เอาเป็นไอ้นั่นก่อนได้ไหม
อะไร
เอาเป็นปลานิลทอดอะไรประมาณนี้
โอ้ครับ
ครับผม
ส้มตำนี่ใส่ปูด้วยไหมครับ
ไม่มีครับปูกูซื้อไม่ทัน
มีปูอลาสก้าไหม
โอ้ยปูนากูยังไม่มีเลยฟุก
ปูอลาสก้า
อ่ะตกลงคือกูไม่ทำแม่งแล้วพวกมึงทำงานต่อไปเลยแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นสภาพสตูที่แม้น้องอู๋กับน้องเมย์ไม่อยู่ทุกคนก็จะนั่งทำงานกันนะคะทุกคนขยันทำงานกันมากเพราะว่าเรามีกล้องวงจรปิด <laughs> น้องอู๋ขอเข้าห้องเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูห้อง CEO ตอนที่ CEO ไม่อยู่ อันนี้ก็จะเป็นเฮ้ยอันนี้ใครนอนเนี่ย
เจ เค
เฮ้ยจริงเหรอคุณ
จี
โปรดิวเซอร์หลักเรานอนตรงนี้เหรอ
จี
เฮ้ยเขานอนอย่างนี้เหรอ
เขานอนตรงนี้เลย ก็ห้องมีไม่กลับมานอนนี่ตลอด
จริงเหรอ
เอาห้องเก็บเสื้อผ้ามันอ่ะ
นอน นอนอย่างนี้นะ
นอนเสร็จปุ๊บก็ตื่นมาทำงานต่อ มาทำงานก็เสร็จก็กลับมานอนต่อ
โอ้โห ไม่แปลกใจเลยทุกคนเขาทุ่มเทกับการทำงานมากนอนในนี้เลยกลับบ้านเฉพาะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มาอยู่นี่ต่อ
โอ้โหเหมือนโรงเรียนกินนอนนะเนาะนี่ก็จะเป็นโต๊ะน้องอูอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะโปรดิวเซอร์นี่ก็จะเป็นสภาพห้อง สภาพห้อง CEO ของเรา ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตั้งซุ้มส้มตำของเราพร้อมไก่ทอด เดี๋ยวพาน้องๆฝึกงานเพราะตอนนี้น้องๆฝึกงานเขาเตรียมพร้อมไปพาน้องๆฝึกงานอู้งานดีกว่าเราในสตูนี้ไม่น่าจะสำเร็จหรอกเพราะเขาน่าจะกินข้าวกันอิ่มแล้ว เอาล่ะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้นี้ปุ๊ไปชวนน้องๆในสตูที่เป็นพนักงานอู้งานไม่มีใครเอากับปุ๊สักคนแล้วปุ๊ต้องหาผู้ร่วมกระบวนการ Hello Hello Night How are you today How are you
How are you?
Yeah ทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำงานช่วยพอปอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผมตอนนี้
ทำทำมาตั้งแต่กี่โมงแล้วทำมา
อู้ทำตั้งแต่เช้าแล้ว
เช้าอุ้ยตอนนี้มันก็สี่ห้าโมงเย็นแล้วนะ
ใช่ เออ
งานใกล้เสร็จยัง
ฮะ อีกเยอะอยู่
อีกเยอะ พี่ อยู่นี่นี่เองทำอะไรกันอ่ะเอ้ย น้องๆพี่มีอะไรจะคุยด้วย ได้ยินข่าวว่าทำงานมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ใช่ฮะ
อู้งานไหมเรา
มันมันได้เหรอ
ได้
ได้เหรอพี่ได้เหรอ
ได้ก็ก็ทำมาตั้งแต่เช้าแล้วไงก็ตอนเย็นก็อู้เลย
จะดีเหรอ
งานเหลืออีกเยอะไหม
อ่า
อู้เสียงได้ยินเสียงอู้แล้ว
ก็เยอะอยู่นะ
โอ้ ไม่ทำไม่ทำเออมันต้องมีวันหยุดสักวันดิเชื่อพี่เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆแบบไม่ต้องทำงานแต่เราจะไปกินส้มตำกัน
เฮ้ย กินส้มต
ใช่เอาเอาตามความจริงนะพี่พี่ไปชวนพี่ๆในสตูพวกตัดต่อแล้วไม่มีใครเขาเอาด้วยสักคน เขาเล่นเกมกันอยู่ เขาไม่มีใครสนใจพี่สักคนเลยเขาเล่นเกมกันอยู่เลยพี่ก็เลยรู้สึกแบบโดดเดี่ยวอ้างว้าง
ำเอาวะ
พี่ไม่รู้จะกวนใคร
ก็เลยเล็งมาที่พวก
<laughs> เดี๋ยววันนี้น้องๆนะไม่ต้องทำเลยตอนนี้ชิลไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตำส้มตำอะไรเรียบร้อยมีทอดไก่ทอดลูกชิ้นมีหนุ่มจีนมีผักห่ออู้เพียบบอกเลยเดี๋ยวน้องๆรอกิน
ได้ฮะ
เออไม่ต้องไปกลัว
ไม่รู้
เออไม่ต้องไปกลัวเพราะว่า เดี๋ยวเราหลอกพี่ฝนกับพี่หมวยมากินด้วยเราก็หาผู้ร่วมกระบวนการนะไม่ต้องไปกลัวเชื่อพี่เชื่อพี่เพราะว่าในในสตูนี้มีพี่แก่ที่สุดแล้ว
อาวุโสสุด
อาวุโสสุดแล้วเมื่อเช้าทำแล้วใช่ป่ะ
ได้ฮะ
ทำแล้วก็แล้วสิครับใช่ไหมตอนเย็นเราก็อู้สักนิดสักหน่อยเป็นไรอู้อู้ยาวไปเลยอู้อู้จนถึงกลับบ้านเลย
ไหลยาว
นะ เดี๋ยวรอเลยไม่ต้องทำนั่งเล่นชิวๆอยู่นี่เลยหรือจะขึ้นไปเก็บของอะไรรอพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่ตำส้มตำอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่บอกน้องรวมพลน้องเดินออกมาเลยไม่ต้องสนใครเดินมาพอพี่บอกรวมพลปั๊บเดินเลยเชื่อพี่เชื่อพี่ <laughs> เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็จัดเตรียมของเรียบร้อยแล้วแต่ของกูเตรียมทุกคนดูนี่ดิผักห่อก็ซื้อแล้วขนมจีนข้าวกล่องข้าวเกรียบแล้วก็ของทอดเราจะมีนี่เลยลูกชิ้นทอดมันต้องเป็นลูกชิ้นแดงแล้วก็ทอดปีกไก่
มันต้องเป็นลูกชิ้นแดง
มันจะอร่อยไงเหมือนกินส้มตำในโรงเรียนเดี๋ยวเราไปลงมือตำส้มตำกันเลยบอกก่อนนะทุกคนพี่ปูนะตำส้มตำมาทุกรอบหมดทุกรอบ
เททิ้ง
ไม่ดี
เต็มทุกรอบ
เค็มแต่ก็หมดเพราะกูใส่ผงชูรสเยอะทุกรอบอร่อยทุกรอบอ่าครกแรกนี้จะเป็นของน้องฝึกงานคนหนึ่งที่เขาไม่กินปลาร้าเดี๋ยวกล้องมาแพนตรงนี้เลยครับผม ได้เลยเราก็จะทำการ ใส่พริกแค่สามเม็ดใส่นี่ผงชูรสลงไปผงชูรสนี่ซื้อใหม่เลย เออเราก็จะตำพริกก่อน ตำไม่เยอะนะคะเพราะว่าคนในสตูส่วนใหญ่เขาจะกินปลาร้ากัน เป็นเหมือนตำน้ำปลา
ตำน้ำปลา
ทำน้ำปลา
มันจะรอดไปไหมเพราะว่าปุ๊กเคยตำใส่แต่แบบปลาร้าไงคราวนี้พอไม่ใส่ปลาร้าเสร็จมันก็จะแบบมันจะใช่ไหมนี่สีได้อยู่นะทุกคน
เหมือนยำวุ้นเส้นเลย
อย่างวุ้นเส้นแต่กูทำส้มตำ
เอาก็สีมันเหมือนเนี่ย
เอาเหมือนส้มตำเด็กไง ชิม หุยเปรี้ยว
เติมน้ำปลา
อ่ะ อ่ะวิมะนาวมันเปรี้ยวมากเลยนะ มีรอบไหนไหมที่ทำส้มตำแล้วมันไม่มีอุปสรรค
อ่า ไม่มีนะพี่ทำหลายเทปก็มีทุกเทป
น้ำตาลไม่ละลายช่วยโอ้โห ทุกคนดู
ยังเป็นก้อนเลยครับ
น้ำตาลยังเป็นก้อนอยู่เลย
คุณต้องตำให้แรงกว่านี้ครับ
ไม่จริงๆคือมันต้องคนส่วนผสมให้มันละเอียดก่อนเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวกินไปกินมาน้ำตาลก็ละลายไหม
ใช้ใจอีกแล้วเหรอ
อืมอร่อย
นัวไหมครับนัวไหม
นัวนัวไม่อยากสิบอกเลยว่ามันคือห่อนเหรอวะเฮ้ยน้ำตาลมันเป็นก้อนจริงๆนะทุกคน ในเมื่อน้ำตาลมันยังเป็นก้อนเราต้องเติม นิดเดียวไม่เป็นไรหรอกใส่ลงไปอีก ครัวปูไม่มีไม่มีคำว่าตวง
ใช้ใจ
กะอย่างเดียว นี่ เรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่งครกให้น้องอุ๋งอุ๋งชิมก่อนได้ไหม
ได้ไม่มีใครรู้หรอก
การเป็นเชฟที่ดีคุณต้องชิมก่อนนะครับเพื่อ
จะหมดครกละ
เอา
เพื่ออร่อยเฮ้ยใส่พริกแค่สามเม็ดทำไมมันเผ็ดนะวะ แต่ถ้าสูตรนี้ปุ๊จะไม่ค่อยปลื้มเพราะว่ามันไม่มีปลาแดก สวยงามตามท้องเรื่อง เฮ้ยโอ้โห เม็ดนี้ยังไม่แหลกเลยครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มครกปลาแดกของเราซึ่งเรามัน professional อยู่แล้วมาตรฐานอยู่แล้วเราจะตำแบบครกใหญ่ๆเลย เอาใส่ถาดนี้เลยนี่นี่
อือหือ
เทว่าพี่ทำได้ไหม
ได้แหละ
เฮ้ ได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโคกใหญ่ๆปุ๊จะตำแล้วรสชาติออกมายังไง ไปดูกันเลย โอ้ทุกคนแบบ มันดีอ่ะ บอกเลย เพื่อความสวยงามอันนี้คัดลอกมาจากช่อง kot green ช่อง kot green มีการตวงกะวัดทุกอย่างช่องปุ๊มีไหมไม่มี ช่อง kot green มีการแต่งจานสวยงามช่องปุ๊มีไหม
ไม่มี
กำลังจะมี
เอา
เอาเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย เอาซะหน่อยอันนี้ก็เอาไว้กินแก้มนาใช่ไหมทุกคนดูนะดูนะดูนะเออ พวกนี้ไม่เผ็ดนะครับ พวกนี้ไม่เผ็ด ทุกคน มันดีมากเลย
แซ่บ
โคตรดี
นี่คราวนี้แซ่บ
แซ่บ ขอเชิญน้องๆผู้ร่วมขบวนการในการอู้ครับน้องๆมาเลยลูกมา นี่คือโฉมหน้าผู้ร่วมขบวนการของเรากลับไปด้วยน้องนิ่มเด็กฝึกงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เอาไฟก่อน
บอกอีหลีว่าตัดตัวช่องน้องเม่นี่ มาเลยน้องๆมาเลยมาเลยโอ้ my god มาเป็นเซตเลยครับน้องๆชิมดูแต่อันนี้เป็นของอุ๋งอุ๋งเพราะอุ๋งเขาเขาไม่กินมาแดกพวกนี้รับรองไม่เค็มเพราะตอนแรกเราจะบอกว่ามันเค็มมากเลยทุกคนมาโอะเลยบอกว่าให้เอาขนมจีนใส่พอเอาขนมจีนใส่ปั๊บ
เข้มกว่าเดิม
ไม่ได้จืดจืดเลยเฮ้ยทุกคนฮอทดอกอยู่นี่
โอ้
เออมันฟอง
มีไก่ทอดด้วย
ใช่ใช่ใช่ใครกล้าเข้ามาเอาไส้กรอกเอาดิถ้าไม่กลัวน้ำมันกระเด็นใส่เอาดิ สนุกสนานมากเลย
อร่อยสุดๆเลย
สนุกไหมทุกคน แต่รีวิวการอู้งานเป็นไงบ้างครับดีไหม
ดีดีมากแต่เสียวเสียวข้างหลังนิดนึง รู้สึกหลังเย็น
กลัวอะไร
หลังว่า
ในสตูเราก็จะมีคัดหน้าตาหน้าตาดีเอาออก เออหน้าตาดีอยู่ นี่ก็จะเป็นทีมงานพี่ๆในสตูนะครับอย่างเบอร์หนึ่งเบอร์สองและเบอร์สาม ในการพาน้องๆทำวีรกรรมการอู้งานเปิดภัตตาคารส้มตำกลางสตู
วีรกรรมนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะครับผม
ไม่
อะไรอะไรนะอะไรนะ
ห้ามลอกเลียนแบบ
ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง
เพราะเรายังไม่รู้ว่า CEO เราเปิดกล้องดูแล้วเราจะโดนอะไรมั่ง
ตอนนี้อาจจะนั่งดูอยู่ก็ได้
โอ้ย มีคนบอกว่าให้ปูทำคลิปพูดอีสานหนึ่งคลิป แล้วก็อยากที่ถามมากันเฮ็ดอีหลีนะฟังออกบ่จ้า
อืม
คันเว้าอีสานอีหลีฟังออกบ่เห็นหน้าลูกครึ่งกันสองคนนี้อาจจะลูกครึ่งรัสเซียลูกครึ่งเกาหลีอย่างนี้ แต่เป็นคนอีสานนะครับ
ครับแต่
เออ
เราเป็นลูกครึ่งทางอินเตอร์หน่อย
เออใช่
ลูกครึ่งอะไรครับ
ลูกครึ่งอินเตอร์แม่แม่เป็นคนขอนแก่นครับ
อ๋อ อ๋อ ถูกแล้วพี่ถูกแล้วถูกแล้ว
โอ้ มุกมันกับสิเปห้าบาทสิบบาทอะเนาะ มุกห้าบาทสิบบาทจะเล่นไป
นะครับขอตรวจงานนะครับ
มาโอ้มันฮ้อน
อืมหืม
เค็มไหม
ร้อนเลย
เว้ยเป็นอะไรที่ม่วนจอยมากเลย เป็นการกินส้มตำบนความตื่นเต้น เพราะว่า งานเขากองกันเป็นแถบเลย เฮ้ย ไม่ใช่ ใครวะ โอ้ยไอ้พ่อ อันนี้เหรอ
ส้มตำมันคือมืดว่ะ
มุกหาบาสิบาทจะเล่นไป
กินกินยาเรียนอร่อยครับกินยาเรียนอร่อยนะครับ
โอ้อร่อยมากเลยครับ ฮ้อนฮ้อน
กินยาเรียนอร่อยนะครับ
ตากล้องไม่กินหรอ
แป๊บนึงเดี๋ยวเสร็จก่อนเดี๋ยวเสร็จก่อนเดี๋ยวเสร็จก่อน
ร้อนมากเลย อู้ร้อน ร้อนร้อนร้อน
เขาดอกอยู่ทางนู้นนะ
เป่าก่อน
รับประกันความอร่อยจาก
ส้มตำหนึ่งถาดแทนลงไปเลยครับไม่รู้เลยฝีมือใคร
ฝีมือ
ผู้ใดตำเฮ้
ฝีมือปุ๊กมือเข็ม
อืม
ทำอะไรกันอะ
กินส้มตำครับกินส้มตำครับกินส้มตำครับ
ไม่ทำงานทำการเลยเหรอ
พูด นั่นกลัวแล้ว ทำทำทำอยู่ทำ
งานมันจะไม่เสร็จเนี่ยงานมันจะไม่เสร็จเนี่ย
ก็ เอา
พี่อยู่เร่งงานแล้วเนี่ยพี่อยู่มาเร่งงานแล้วเนี่ย
วันนี้เราจะอู้งานกันไง ก็จะอู้งาน
เจ้านายไม่อยู่ก็ต้องทำงาน
อู้
เรามีงานของเราไหมเราเองอะมีไหม
มี
ทำไมไม่ทำ
อู้ไง อู้ไอ้เฮ้ยไอ้คนที่บอกจะอู้กูอยู่ไหนหมดวะ หายเกลี้ยง
แล้วบอกว่าจะมาถ่ายคลิปแต่สิบโมงเช้า
ครับ
โผล่มาตอนสี่โมงเย็น
เลขมันใกล้กันไงสี่โมงเช้ากับสี่โมงเย็น
แล้วก็มาพาน้องเนี่ยน้องก็ทำงานกันเนี่ย
คุยกันแล้วน้องเขาบอกว่าเขาทำตอนเช้าแล้ว
อ่า
เออเราก็เลยบอกอู้เลยเนี่ยโอเค เราก็ถามแล้วฝนฝนไปไหนวะโอ้โห ตัวเล็กจัด ฝน ฝน
ยืนเช็คอันนี้อยู่ เช็ค
เช็คอะไร
นี่ไง เช็คซอเนี่ยว่า
เช็คจิ๊กซอ
เช็ค
มาวะ
ไม่งั้นเดี๋ยวฟ้องพี่อยู่แล้วนะ
ไม่
เดี๋ยวจะไปบอกพี่อยู่แล้วว่าปูแม่บ้าน
ไม่
HI-END
เอ้ย
น้องไม่ทำงาน
ก็ใคร
หลักฐานอยู่ตรงนี้เลย
อันนี้พี่เมย์บอกให้ยกไปเก็บทำงานอีก
เฮ้ยแต่
ปูทำอะไรอ่ะทำไมไม่ทำงาน ให้มาเก็บของกัน
เติมน้ำไป
เติมน้ำเติมอะไรอีก งานก็ไม่ทำแล้วมานั่งทำกินอะไรตรงนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โหแล้วน่าเกลียดมาก
เติมน้ำ
เก็บอยู่ข้างหน้า
มันอยู่ข้างหน้าเก็บมาไม่ได้กินเลย
กินทิ้งกินขว้างไม่เก็บกันเลยแต่ถ้ามีถ้ามีแซลมอนเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่บอกก็ได้
ไม่ใช่แซลมอนเหรอ
ไปซื้อแซลมอนมาเพิ่ม
เอ้ยเท่มึงเหลือเงินสักสองร้อย ไปซื้อแซลมอนมีแซลมอนเราไม่บอกใช่ไหม
ใช่ไม่บอกเลย
กุ้งดองด้วยนะ
ใช่
ซอยจุได้ปะซอยจุ
ซอยจุกุ้งดอง
เอามาเพิ่ม
เอามา
ไม่บอกเลย
ไม่บอกจริงนะ
ใช่ไม่บอก
ทุกคนเขาบอกว่าเขาจะไม่บอกให้งั้นเรารีบปิดคลิปเราไปซื้อแซลมอนกุ้งดองซอยจุ
ใช่
อย่าบอกใครนะเพื่อนอูเราไม่ได้อู้นะเนี่ยไม่ได้อู้ถ่ายคลิปถ่ายคลิปไปทำงานแล้ว
มันเป็นคลิปครับเป็นคอนเทนต์อันนี้ก็เป็นงานเหมือนกันครับพี่อู๋ แต่ได้แซลมอนนะไม่ได้แซลมอนนี่โทรนะผมโทรเรียกเลย
ได้แซลมอน
กุ้งดองกับซอยจุก็
กุ้งกุ้งดองเป็นกุ้งเต้นได้
ใช่เพราะไม่ได้กินอะไรปีกไก่ไม่ได้กิน
โอ้ยมาโอครับ
ครับ
ปากมันอยู่เลยอะ
เอาล่ะแต่คลิปนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวปูต้องรีบไปซื้อกุ้งดองแซลมอนทุกอย่างมาเพื่อที่จะให้ทุกคนไม่รู้ว่าปูอู้งานไอ้ต้นคลิปมันเป็นคอนเทนต์นะทุกคนเป็นคอนเทนต์ไม่ดีอย่าทำอย่าทำแต่กูอยากรู้
แต่ก็เห็นอยู่ดีแหละ
น้องฝึกงานที่บอกจะอู้งานกูหายไปไหนหมด หายเกลี้ยงเลยสลายตัวเร็วมาก
วิ่งลงโกดังหมดเลย
โอ้ยเอาล่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตามตึ๊ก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 แล้วจะบอกว่าหลังจากกินส้มตำแล้วเราต้องกินอะไร
แซลมอน
ไฮโยเจลลี่ไม่ได้เหรอ คำรู้ไม่อยู่ช่วยเขาขายหน่อยโอเคนะเดี๋ยวรีบไปซื้อแซลมอนให้เขาก่อนก่อนที่จะโดนฟ้อง